ค่ะมาสู่ช่วงที่สองของรายการซึ่งถือว่าเป็นสีสันเศรษฐกิจด้วยนะคะพี่เจียทราบไหมคะว่าไม่ว่าจะเศรษฐกิจดีหรือไม่ดีอะไรเอ่ยที่ขายได้ดีตลอดเลย
ครับ อืม อาหาร
อาหารก็เป็นหนึ่งอย่างนะคะแต่ว่าอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญก็คือเครื่องสำอางนั่นเอง
สำหรับคุณผู้หญิง
ผู้ชายเดี๋ยวนี้ก็ชอบนะคะพัฒนาการของเครื่องสำอางนั้นจะมีพัฒนาการอย่างไรวันนี้มีรายงานมาฝากคุณผู้ชมค่ะ
<laughs> ครับ เชิญครับ
You're on the phone with your girlfriend, she's upset, she's going off about
สินค้าไทยกลุ่มนี้ตามโบรชัวร์ที่วางอยู่ทั้งเซ็ตมูลค่าไม่ถูกเลยค่ะ หกพันสามร้อย บาท วางขายตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำและกำลังทำตลาดส่งออกไปฮ่องกงและดูไบ เจ้าของแบรนด์มีการทำแพคเกจจิ้งและสินค้าคุณภาพสูง หวังเจาะกลุ่มลูกค้าไฮเอนด์ระดับ B ถึง A บวก ทำมา สี่ ปีแล้ว หลังจากเห็นธุรกิจสปาของไทยไปได้ดี ส่วนเจ้านี้ทำผลิตภัณฑ์สำหรับท่านชายและหญิง ใช้สมุนไพรไทยที่เป็นที่รู้จักกันดีของชาวจีน กวาวเครือ กระชายดำ ปลาไหลเผือก เพิ่งเปิดตัวผลิตภัณฑ์ เป้าหมายชัดเจนจะบุกตลาดจีน ที่มั่นใจจะขายได้ เพราะเขาไม่ใช่หน้าใหม่ เป็นผู้ประกอบการ โอ อี เอ็ม รับจ้างผลิตเครื่องสำอางมาหลายปี มีลูกค้าเป็นทั้งระดับดารา และบุคคลทั่วไป ราคาจะถูกและแพง ขึ้นอยู่กับคุณภาพวัตถุดิบ ซึ่งในฐานะผู้ผลิต ยืนยันสินค้าไทยก็มีคุณภาพดีไม่แพ้ของนอก
เรามองว่าหนึ่งแหละนะครับจีนมีประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ล้านคนนะครับ หนึ่งพัน ล้านคนเป็นคนที่ยังไม่มีรายได้มากแต่สามร้อย สามร้อยล้านคนเป็นคนที่มีรายได้มากอยู่แล้วดังนั้นต้องบอกว่าจีนถ้าขึ้นชื่อว่าไทยจีนจะชอบมากเพราะว่าคนจีนส่วนใหญ่นิยมเที่ยวเมืองไทยเป็นอันดับต้นๆดังนั้นพอเขามาที่ประเทศไทยปุ๊บเนี่ยนะครับเขาก็จะใช้ของไทยใช้เครื่องสำอางไทยดังนั้นของไทยไปกลายเป็นของที่มีคุณภาพดังนั้นคนจีนที่มี รายได้ประมาณสามร้อยล้านคนเนี่ยเขาจะไม่บริโภคเครื่องสำอางของประเทศเขาเองเขาจะใช้ของที่มีคุณภาพโดยเฉพาะของไทยและขึ้นชื่อว่าไทย herb ถ้าเป็นไทย herb แล้วเนี่ยเขายิ่งชอบเรารู้ไหมฮะว่าจริงๆน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเนี่ยประเทศไทยมองว่าธรรมดาแต่ประเทศจีนกลายบอกว่าเป็นสิ่งที่ฮือฮามากถ้าพูดถึงกาวเครือแดงกาวขาวประเทศจีนชอบมากเราเคยมีลูกค้านะครับลูกค้าแบบว่ามาหากาวเครือแดงกาวขาวบอกว่าเฮ้ยประเทศจีนไม่มีหรอเขาบอกเขามีแต่ว่าใช้แล้วมันไม่เห็นผลไม่เหมือนเมืองไทยเพราะเมืองไทยคือต้นฉบับของกาวเครือแดงและกาวเครือขาวเราจึงเอาสินค้านี้ไปบุกตลาดที่จีนครับ
และเพื่อส่งเสริมธุรกิจครบวงจร ภาครัฐจึงประสานงานจัดตั้งคลัสเตอร์เครื่องสำอาง เริ่มต้นจากผู้ประกอบการกว่า ยี่สิบ ราย สร้างเครือข่าย ทั้งระบบ ทั้งการผลิต การจำหน่าย การรับรองระบบผลิต ที่ดึงสถาบันวิชาการเข้ามาร่วมรับรองมาตรฐาน ใช้งานวิจัยและพัฒนาเข้าร่วมด้วย สร้างความเชื่อมั่น พร้อมบุกตลาดทั้งในและต่างประเทศ
เรามิเพียงแต่สร้างภาพลักษณ์การตลาดแต่เราไปพัฒนาตัวผลิตภัณฑ์ด้วยอย่างที่ผมเรียนเพราะถ้าตัวผลิตภัณฑ์มีคุณภาพมีคุณค่าใช้แล้วได้เกิดประโยชน์มันก็สร้างความเชื่อมั่นและก็ทำให้การตลาดเนี่ยกระจายตัวไป จริงๆเราคาดหวังจากการที่พูดคุยกับ ภาคส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องแล้วเนี่ย ในห้าปี ข้างหน้านั้นเนี่ย ประเทศไทยน่าจะได้ ชื่อว่าเป็นผู้ผลิต ผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง ระดับนำในภูมิภาคอาเซียน นะครับ รวมทั้งภูมิภาคเอเชีย ในเอเชียขนาดนี้นั้นประเทศญี่ปุ่นถือว่าเป็นอันดับหนึ่ง เกาหลีเป็นอันดับสองนะครับ เราน่าจะก้าว ไล่ประเทศเหล่านี้เนี่ยให้มีระยะห่างเนี่ยไม่ไม่มากเกินไป
ปัจจุบันโรงงานผลิตเครื่องสำอางของไทยมี เจ็ดร้อยหกสิบสอง แห่ง เป็นรายเล็กร้อยละหกสิบแปด ยอดจำหน่ายนั้นมีกว่า สองแสนล้านบาท ส่งออกถึง เก้าหมื่น ล้านบาท โตร้อยละสิบห้า ต่อปี มีการส่งออกไปทั้งตลาดสหรัฐ ยุโรป เอเชีย ตลาดหลักร้อยละสี่สิบ อยู่ในอาเซียน
การประกอบการไทยที่ทำตลาดนั่นคือต้องหาพันธมิตรที่อยู่ต่างประเทศรอบบ้านผ่านเมืองเราให้ได้ ไปเดียวๆเราไม่เข้าใจธรรมชาติประเทศเขาใช่ไหมครับพี่ประสบการณ์ตรงเพราะพี่บินไปเวียดนามเนี่ยพี่ไปเจอเอเย่นที่เวียดนามเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าคนประเทศนั้นชอบหนึ่งสองสามสี่ซึ่งไม่เหมือนของคนไทยชอบเลยนะครับถ้าเรารู้ว่าเขาชอบเรื่องอะไรเรานำไปสู่เขาตลาดตรงๆราคาเรารู้เลยว่าเขาจะชอบราคาขนาดนี้โอกาสการได้ยอดเนี่ย สบายเพราะบ้านเราจะรู้อยู่แล้วว่าตอนนี้บ้านเราทางด้านเศรษฐกิจก็จะดูคนยังไม่ค่อยควักเงินออกจากกระเป๋ากันแต่ทั้งรอบบ้านเรานี่คนนั่งร้านกาแฟถึงสี่ทุ่มเลยนะ ประชุมกันคนต่างประเทศเข้ารอบเข้ารอบบ้านผ่านเมืองเราได้เยอะมากถ้าจะเอาทางพ้นคือหาคู่ค้าหาพันธมิตรรอบบ้านผ่านรอบรอบบ้านเราให้ได้ครับ
สินค้าไทยเป็นระดับต้นๆครองใจชาวอาเซียน น่าภูมิใจจริงๆ ส่วนคนไทยกันเองก็มีคำถามว่าทำไมเครื่องสำอางแบรนด์ไทยจึงยังไม่ครองใจคนไทยเท่าที่ควรจะเป็น เจรพร มรกตจินดา สำนักข่าวไทยอสมท รายงาน